สวัสดีค่ะทุกคนมินซินสวีทนะคะ วันนี้เราจะมาทำ challenge ห้ามพูดคะค่ะ เราเคยทำไปแล้ว แต่ไม่สำเร็จ วันนี้เราจะมาแก้ตัวใหม่ค่ะ เราจะไปร้านเค้กเหมือนเดิมนะคะ
Three, two, one.
Ready, go!
เราก็จะ เอ่อ นั่งรถไปนะ ใช่ นั่งรถไฟ ชูแวบ เอ๋ นั่น หนุ่มเสื้อดำ ขึ้นรถมากันไหมจ๊ะ
ขึ้นรถมากันไหมจ๊ะ
ไปจ้า เอาเอารถพัง <laughs> รถไปเคลื่อนที่ ไม่นะ ไม่ อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> โอเค เราก็ต้องไปคนเดียวโหโชคชะตาไม่เข้าข้าง ไม่นะ ไม่นะ เออไม่นะ โอ้โอ้โอ้โห เออไม่นะ โอ้โอ้โอ้โห
Oh my god.
เดี๋ยวผิดทางใช่ไหมทุกคน ใช่เลย วิชมพูดำนี่มัน แบล็คพิงค์ <laughs> มาถึงแล้วค่ะ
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 Oh no.
เอิ่ม เอาใหม่ <laughs> ไม่เห็น เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรไม่รู้ ไม่รู้ อืม ตรงไหนนะ จึ๊บ <laughs> นี่เราจะเดินเข้าไป
Uh-oh.
นะ เพราะว่า เออ จะได้ถ่วงเวลา <laughs> ถ่วงเวลา <laughs> นี่เราจะเดินแบบ ตึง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  ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคน เย้